ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ อย่างน้อยพวกนี้ก็เป็นนักสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ ความเร็วและความแข็งแกร่งของพวกมันค่อนข้างดีไม่เช่นนั้น คงจะไม่มีผู้เสียชีวิตน้อยขนาดนี้ ทำไมถึงมีคนมากมายมาฆ่าพวกเรา เสี่ยชิงเหอถามด้วยความประหลาดใจ ในดวงตาของเสี่ยวจูนั้นเย็นชา คนเหล่านี้เห็นได้ชัดว่ามีจุดประสงค์เพื่อสกัดกั้นพวกเขาระหว่างเดินทาง พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีสามารถที่จะส่งวิญญาจารย์มาได้มากมายและพวกเขาทั้งหมดเป็นวิญญาจารย์ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เขาเกรงว่าจะมีเพียงรัฐใหญ่ๆเท่านั้นที่ทำได้ หากไม่นับรัฐใหญ่ๆก็เหลือแค่สำนักวิญญาณยุทธเท่านั้น เมื่อพิจารณาว่านี่คือเส้นทางสู่เมืองอู่ฮั่นหรือเมืองสำนักวิญญาณยุทธก็เป็นที่แน่ชัดว่าผู้คนเหล่านี้ถูกส่งมาจากราชวังสำนักวิญญาณยุทธจะเป็นไปได้ไหมว่าตัวตนของเขาอาจจะถูกเปิดเผย หรือว่าพวกมันมุ่งเป้าไปที่ศิษย์น้อง เสี่ยวโจคิดในใจแต่ในตอนนี้ที่ศัตรูมาถึงแล้วเขาอดคิดไม่ได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูมากมายเช่นนี้เสี่ยวโจก็มีความรู้สึกกระตือรือร้นในใจ เสี่ยวโจไม่ได้คิดอะไรมาก และกระดูกวิญญาณด้านหลังของเขาก็เปิดออก ดาบกระดูกในมือของเขาควบแน่นและเขาก็บินเข้าไปในที่ฝูงชน เสี่ยวโจพุ่งเข้าไปในฝูงชนในเวลานี้ปีกสังหารของเขามีบทบาทสำคัญมาก เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและปล่อยขนนกออกมาทันทีทันใดนั้น ขนนกก็พุ่งออกมาและผู้คนที่วิ่งเข้ามารอบๆ ก็ถูกขนนกอันแหลมคมของเสี่ยวโจยิงตายจนหมด เสี่ยวโจไม่หยุด ดาบกระดูกในมือของเขามีประกายแสงเย็น และเขาฟันมันออกมาด้วยมีดเล่มเดียว พลังวิญญาณที่พุ่งพล่านทำให้ผู้คนนับสิบคนล้มคว่ำทันที นอกจากนี้คนเหล่านี้ยังต้องการที่จะฆ่าเสี่ยวจูด้วยด้วยจุดประสงค์บางอย่าง พวกมันไม่ได้โจมตีโดยไม่มีจุดประสงค์ แต่กลับพุ่งเข้าหาเสี่ยวจูแทน สิ่งนี้ทำให้เสี่ยวจูสามารถยืนยันการคาดเดาของเขาได้ต่อไป พวกมันจะต้องมีจุดประสงค์บางอย่าง เป็นไปได้ไหมว่าสำนักวิญญาณยุทธส่งพวกมันมาเพื่อฆ่าพวกเขา ปีศาจสังหารเสี่ยวจูได้วิ่งออกไปอีกครั้ง และทันใดนั้นก็มีกลุ่มคนล้มลงกับพื้น ในขณะนี้เสี่ยวจูบินไปหาเสี่ยวชิงเหอและกล่าวว่า ชิงเหอ เจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นอะไร เสี่ยวชิงเหอ ตอบอย่างสบาย เสี่ยวชิงเหอ ไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาในเวลานี้ ถึงแม้ว่ามันจะง่ายที่จะเปลี่ยนรูปร่างของเขา แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ เมื่อเธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอแล้ว เธอจะต้องถูกเสี่ยวจูค้นพบอย่างแน่นอน ชิงเหอ เจ้าไปกับเสี่ยวซานและคนอื่นๆก่อน เสี่ยวจูพูดอย่างรวดเร็ว เขาไม่รู้ว่าเสี่ยวซานและเสี่ยวอูเป็นอย่างไร ตอนนี้จุดประสงค์หลักของพวกเขาคือการรีบไปพบกับถังซานและคนอื่นๆ เนื่องจากมันเป็นอย่างที่เขาคิดไว้แล้วจริงๆ เสี่ยวซานและเสี่ยวอูจึงถือว่าเป็นอันตรายมาก เสี่ยวจูรีบดึงเสี่ยวชิงเหอพุ่งเข้าไปหาถังซานและคนอื่นๆ ทางด้านของถังซานทุกคนต่างก็หยิบหน้าไม้จูเก๋อออกมา และถังซานก็สั่งคนอื่นๆของโรงเรียนซือไหลเคอร์และพูดว่า ใช้หน้าไม้จูเก๋อมีเสียงต่ำดังขึ้น หลังจากชะลอการกระทำของฝ่ายตรงข้ามถังซานก็ไม่รีบโจมตี กล่องสีดำขนาดเล็กปรากฏขึ้นในมือของคนเจ็ดคน จากโรงเรียนซือไหลเคอร์และทั้งเจ็ดคน ก็ชี้ไปในทิศทางที่ต่างกันด้วยความเข้าใจโดยปริยาย และทำการม้วนเครื่องจักรเสร็จอย่างรวดเร็ว คดเคี้ยวทันใดนั้น ถังซานก็ปล่อยย่าเงินครามออกมา เพื่อที่จะพันธนาการศัตรู ผู้คนในชุดดำที่ถูกพันธนาการโดยถังซานดูวิตกกังวลเล็กน้อยทันใดนั้น ชายชุดดำคนหนึ่งก็ตะโกนและคลื่นพลังวิญญาณก็พุ่งเข้าใส่ร่างของเขา วงแหวนวิญญาณสามวงโผล่ออกมาจากตัวเขาและพวกมันก็หลุดพ้นออกจากหญ้าเงินครามที่พันอยู่รอบขาของเขา เมื่อเห็นจากนี้ถังซานก็เกิดความคิดขึ้นในใจ แต่ในเวลานี้เขาไม่สนใจมันอีกต่อไปและถังซานก็ตะโกนออกมาว่าโจมตีได้เลย ท่ามกลางเสียงโลหะกระทบกัน หน้าไม้จูเก๋อทั้งเจ็ดก็พ่นลมหายใจแห่งความตายออกมา ซึ่งแต่ละอันมีสิบหกลูก รวมแล้วมีลูกธนูหน้าไม้จูเก๋อมากกว่าร้อยลูก พุ่งออกมา พันกันเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยลมหายใจแห่งความตาย เสียงกรีดร้องอันดังไม่หยุดหย่อนและต่อหน้าความสามารถในการเจาะทะลวงอันโหดร้ายของหน้าไม้จูเก๋อ พวกโจรในชุดดำในที่สุดก็เริ่มสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง พลังทะลวงของหน้าไม้เทพเจ้าจูเก๋อนั้นแข็งแกร่งมาก เพียงพอที่จะยิงทะลุร่างที่ทับซ้อนกันของคนหลายคนได้ในเวลาเดียวกัน ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว ศัตรูรอบข้างที่โจมตีพวกเขาจะลดลงครึ่งหนึ่ง ถังซานหัวเราะเยาะ เอาล่ะทุกคนอย่าขยับตั้งรับให้ดี หลังจากพูดจบร่างกายของเขาก็พุ่งออกไป ในเวลานี้โรงเรียนอื่นๆถูกปิดล้อมและไม่มีใครสังเกตเห็นเขาในจังหวะดวงตาของแขนของถังซานแสงที่ส่องประกายนับไม่ถ้วนผิวไหวจากปลายนิ้วของเขาในขณะนั้นจากเขาราวกับว่าเห็นแขนทั้งแปด อาวุธลับไม่ได้ถูกใช้มาเป็นเวลานานแล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าถังซานจะไม่คุ้นเคยเขาเปรียบเสมือนอสูราพันมือที่เกิดมาเพื่ออาวุธลับโดยเฉพาะ คอยนำลมหายใจแห่งความตายมาสู่ศัตรูอยู่เสมอ หากคู่ต่อสู้ถูกตัดสินว่าเป็นศัตรูแล้วเขาจะไม่มีวันยอมปล่อยมือจากเขาไป นี่คือกฎในโครงร่างทั่วไปของสำนักถังถังซานจะลืมได้อย่างไร ไม่ว่าคนสวมหน้ากากเหล่านี้จะเป็นใครก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้มาด้วยจุดประสงค์ที่ดี อาวุธลับที่ถังซานใช้ส่วนใหญ่เป็นเข็มบินทุกประเภทเนื่องจากเข็มบินมีขนาดเล็กทำให้คู่ต่อสู้ต้านทานได้ยากขึ้นและพกพาสะดวกขึ้นจากเข็มเหล็กปีศาจที่พบได้ทั่วไปจนถึงเข็มเจาะกระดูกเข็มเจาะเกราะและเข็มทรราชเข็มบินที่มีขนาดต่างๆกันแต่มีพลังอันน่าทึ่งต่างแกว่งไปมาจากมือของเขาอยู่ตลอดเวลา แสงสีม่วงสีทองพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาภายใต้การควบคุมของประสาทสัมผัสทั้งหกรอบตัวเขาแทบทุกครั้งที่เขายิงไปเขาจะยิงให้คนคนนั้นล้มลงทันทีถังซานไม่ได้ยิงส่วนสำคัญของคู่ต่อสู้ทั้งหมดแต่ก็อย่าลืมสำนักถังไม่เพียงแต่มีอาวุธลับเท่านั้นแต่ยังมีพิษด้วย ในสะพานแสงจันทร์ยี่สิบสี่ของถังซานมีพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตอยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีพิษที่ทำให้ตายทันทีด้วยเขาจะเมตตาต่อศัตรูหรือไม่แน่นอนว่าไม่ทุกคนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ยังเป็นคนแรกที่ได้เห็นถังซานแสดงพลังเต็มที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะคุ้นเคยกับถังซานแต่พวกเขาก็เห็นเพียงแสงสว่างที่ผิวไหวจากถังซานและภายในระยะสามสิบเมตรจากถังซานศัตรูล้มลงเหมือนข้าวสาลีใครล้มลงก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานไม่เพียงแต่โจรชั้นต่ำที่ล้อมรอบโรงเรียนซือไหลเคอร์เท่านั้นที่ถูกจำกัดแม้แต่โจรผิวสีบางคนในละแวกนั้นก็ถูกโจมตีด้วย อาวุธลับของถังซานนั้นน่ากลัวมากแค่กระจายและเงียบงันเมื่อคู่ต่อสู้โต้ตอบพวกมันมักจะถูกแทงด้วยเข็มพิษอาวุธลับของถังซานอาจกล่าวได้ว่ามีพลังเหนือกว่าความสามารถทางทักษะวิญญาณใดๆ ถังซานใช้อาวุธลับความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทำให้เขาตอนนี้สำหรับเขาความสามารถทางทักษะวิญญาณของย่าเงินครามกลายเป็นผลสนับสนุนอย่างสมบูรณ์ พวกโจรในชุดดำไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย ขณะที่ถังซานกำลังเตรียมขยายการต่อสู้พวกโจรในชุดดำดูเหมือนว่าจะรู้ว่ามีอะไรผิดปกติที่นี่ วิญญาจารย์ระดับสูงของสถาบันต่างๆก็ถูกพวกโจรในชุดดำระดับสูงพัวพันเช่นกันแม้ว่านักเรียนจะเริ่มใช้พลังทำลายล้างของพวกเขาแล้วก็ตาม ในขณะนี้มีร่างสามร่างพุ่งเข้าหาถังซานพร้อมๆกันทันทีเมื่อทั้งสามคนปรากฏตัวถังซานรู้สึกทันทีว่าความรู้สึกที่เคยมีต่อสายน้ำที่ไหลหายไป แม้ว่าทั้งสามคนจะไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาในกระบวนการไหลทะลักเข้ามาแต่พวกเขาก็กดดันถังซานอย่างมากเมื่อเผชิญกับวิกฤตสัมผัสที่หกของถังซานก็เฉียบคมมาก ไม่มีอะไรต้องตำหนิอาวุธลับที่เรียกว่าแม่และลูกทั้งหกหลุดจากมือของเขาไปแล้วเหล็กน้ำดีแวววาวสร้างรูปโค้งที่สวยงามและตัดกันหกรูปในอากาศปิดกั้นถังซานจากคู่ต่อสู้ทั้งสามที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และตัวถังซานเองก็ถอยกลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้โดยรีบเข้าไปอยู่ระหว่างเพื่อนๆของเขา แสงสว่างสาดส่องลงมาที่ถังซานในเวลาที่เหมาะสมได้เป็นความช่วยเหลือของนิ่งหลงหลงความเร็วเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการถอยกลับของถังซานเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันอาวุธลับแม่และลูกของถังซานชนกันอย่างเงียบๆในอากาศในทันใดนั้นม่านหมอกพิษขนาดใหญ่ก็ปกคลุมไปทั่วซ่อนอยู่ในม่านหมอกพิษนั้นมีเพียงขนอ่อนจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ขนเหล่านี้ทำมาจากเหล็กละเอียดพิษร้ายแรงก่อตัวเป็นฉากกั้นขนาดใหญ่ปกคลุมชายสามคนในชุดดำที่เดินไปข้างหน้า เมื่อถังซานโยนอาวุธลับแม่และลูกทั้งหกออกไป เขาไม่ได้มองดูด้วยซ้ำแต่เสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อแล้วเพราะเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าแรงกดดันรวมกันที่ทั้งสามคนแทบจะทำให้เขาล้มลงได้ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งแกร่งรวมกันของทั้งสามนี้ไม่มีทางด้อยไปกว่าวิญญาณพรหมยุทธ์ที่อยู่ในระดับแปดสิบหรืออาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ราชาวิญญาณระดับห้าสิบจะสามารถทำได้ ในบรรดาศัตรูจะมีวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร ชายสามคนในชุดดำยืนยันการคาดเดาของถังซานด้วยจำนวนวงแหวนวิญญาณของพวกเขาแปดวงแหวนวิญญาณมีหนึ่งคนเจ็ดวงแหวนวิญญาณมีสองคนพลังวิญญาณอันทรงพลังมหาศาลปะทุขึ้นในทันทีและเข็มพิษก็กวาดออกไป พลังวิญญาณของถังซานเองยังอ่อนแอเกินไป หากตัวกูป๋อปลดปล่อยเข็มพิษนี้ออกมาทั้งสามคนนี้จะต้องถูกลอกผิวหนังออกแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตายก็ตามแต่พลังวิญญาณของถังซานนั้นต่ำกว่ามากแต่ทว่าแม้จะเป็นอย่างนั้นในที่สุดเขาก็ขวางคู่ต่อสู้ของเขาไว้ได้ทำให้เขามีโอกาสถอยหนีไปที่พันธมิตรของเขาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นชายผู้แข็งแกร่งสามคนปรากฏตัวขึ้นผู้รันเต๋อและหลิวเอ้อหลงก็ตกตะลึงเช่นกันผู้ต่อสู้ของพวกเขาซึ่งเป็นวิญญาจารย์สองคนที่มีระดับต่ำกว่าห้าสิบนั้นลื่นไหลมากในการต่อสู้และทั้งคู่เป็นประเภทโจมตีที่คล่องแคล่วพวกเขาไม่เคยถูกทำลายมาก่อนในเวลานี้เมื่อชายผู้แข็งแกร่งสามคนปรากฏขึ้นราชาวิญญาณทั้งสองก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ร่างนั้นเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วและใบหน้าของทุกคนในโรงเรียนซือไดเคอร์ก็จริงจังขึ้น หนึ่งคือวิญญาณพรหมยุทธ์อีกสองคือมหาปราชญ์วิญญาณพวกเขารู้ว่าการผสมผสานนี้แข็งแกร่งแค่ไหน แม้ว่าสถานการณ์จะเร่งด่วนมากแต่ใครราที่สามารถถอยได้ในเวลานี้เป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งพาคนอื่นให้เข้ามาช่วยเหลือ โรงเรียนวิญญาจารย์อีกแห่งต่างก็ติดอยู่กับศัตรูของพวกเขา อัศวินราชวงศ์ที่กำลังเร่งรีบก็ถูกกลุ่มโจรดำขวางทางไว้เช่นกันอย่างน้อยก็ไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ยิ่งไปกว่านั้นโรงเรียนเหล่านี้ยังเป็นคู่แข่งกันด้วยแม้ว่าพวกเขาจะสามารถเป็นอิสระได้แต่ก็อาจไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ วิญญาณพรหมยุทธ์ผู้สวมชุดดำและสวมหน้ากากส่งเสียงฮือฮัดอย่างเย็นชายกมือขึ้นและโบกมือและนิ้วมือทั้งห้าก็บังคับมันไปพร้อมๆกันมหาปราชญ์วิญญาณทั้งสองโจมตีฟู่หลันเต๋อและหลิวเอ้าหลงขณะที่เขาพาราชาวิญญาณทั้งสองไปหาเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์และคนอื่นๆรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคนถังซานและใต้มือไปมองหน้ากันและทั้งคู่ก็เห็นแสงสว่างอันมั่นคงในดวงตาของกันและกันวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีระดับแปดสิบขึ้นไปนั่นคือการมีอยู่ของระดับของวิญญาจารย์ที่กำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดผู้ต่อสู้เช่นนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาจะต่อสู้ได้จริงงั้นเหรอ แล้วถ้าพวกเขาต่อสู้ไม่ได้ล่ะพวกเขาจะไม่ยอมแพ้แน่นอน การต่อสู้ระหว่างฟู่หลันเต๋อและหลิวเอ้าหลงได้เริ่มขึ้นแล้วแม้ว่าฟู่หลันเต๋อจะเป็นมหาปราชญ์วิญญาณเช่นกันแต่พลังวิญญาณของเขานั้นใกล้เคียงกับระดับเจ็ดสิบเก้าแล้วและเขาเป็นผู้มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาปราชญ์วิญญาณอย่างแน่นอนผู้ต่อสู้ของเขาก็คือมหาปราชญ์วิญญาณเสือที่มีปีกการต่อสู้ระหว่างชายทั้งสองเริ่มขึ้นในอากาศโดยตรงผู้ต่อสู้ของหลิวเอ้าหลงอีกคนหนึ่งก็คือวิญญาจารย์เต่าเหล็ก คนสองคนโจมตีและป้องกันแต่พวกเขาไม่สามารถต่อสู้กันได้แม้ว่าการโจมตีของหลิวเอ้าหลงจะโหดร้ายแต่การป้องกันของคู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถที่จะทำลายได้เช่นกันพวกเขาตกอยู่ในภาวะชะงักงานเช่นกันมหาปราชญ์วิญญาณสวมหน้ากากทั้งสองดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่หลิวเอ้าหลงและฟู่รันเต๋อแม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาอาจจะไม่สามารถหยุดยั้งสองผู้ทรงพลังจากโรงเรียนซือไดเคอร์ได้แต่ก็ไม่มีปัญหาในการชะลอพวกเขา ในการต่อสู้ที่ระดับของมหาปราชญ์วิญญาณนั้นมีความสามารถทางทักษะวิญญาณมากมายที่ทั้งสองฝ่ายสามารถใช้ได้และแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีระดับใกล้เคียงกัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ